ข้อมูลมาเนี่ยจริงๆแล้วกรมที่ดินเขามีแอปอะไรสักอย่างที่สามารถตรวจสอบได้หรือเปล่าครับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ดินของใครครับ
ยังไม่ทราบอะครับเพราะตำแหน่งนี้เป็นแบบส่งส่งทางไปยืนตรงจุดตรงจุดนั้นแล้วก็ส่งนะครับมีการคลาดเคลื่อนอยู่เพราะว่าเขาขอของแปลงนะครับใกล้ๆกันนะครับ
เดี๋ยว
แล้ว
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวนะท่านฮะ
แปลงหนึ่งสามารถวัดไม่มีหลักฐานได้ครับ
ท่านอนันต์ครับแสดงว่าแอปเนี่ย
ครับผม
คือมันไม่เที่ยงตรงหรือว่ายังไงฮะ
ก็ก็ยังไม่ยังไม่แน่นอนนะครับแต่ว่าตำแหน่งคือคร่าวๆนะครับแล้วเจ้าของที่ถึงจะพาไปรังวัดนะครับ
เอาอย่างอย่างนี้อย่างนี้ประชาชนที่ว่าเขา
เอ๊ะ
เรา
ใช้แอปของกรมที่ดินเนี่ยเขาเขาจะเชื่อมั่นได้ยังไงครับว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาใช้แอปเนี่ยผมมีท่านอธิบดีเขาก็โปรโมทมานะฮะ มันมันมันจะเชื่อมั่นยังไงครับถ้าเกิดว่ามันเกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นมาครับ
คือคือไม่คาดเคลื่อนที่เราบอกที่ทางทางกรมที่ดินดำเนินการเนี่ยเป็นต้องบอกว่าตรงนี้ไม่อยู่ในที่ดินของรัฐเฉยๆนะครับ นะครับจนกว่าเราได้ไปรังวัดตรวจสอบนะครับ
อ๋อ ค่ะแต่ท่านอนันต์คะถ้าหากยังไม่แน่ชัดว่าไม่รู้ว่ามันคาบเกี่ยวกับที่ดินเอกชนด้วยหรือไม่แต่มันมีการไปตอกหมุดตรงพื้นที่บริเวณทั้งหมดสี่ทิศเลยแบบนี้ทำได้เลยหรือคะท่านคะ
ผู้ขอนำเราไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการพิสูจน์พิสูจน์สิทธิ์นะครับคือเราก็ต้องไปตามที่ที่ผู้ขอนำรังวัดนะครับแล้วจึงมาดำเนินการลงตรวจสอบทางระวางอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเราเราไปครั้งแรกเราก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าตรงนี้มีเอกสารสิทธิ์
ครับ
อยู่หรือไม่นะครับจนกว่าเจ้าของจะพาเราไปนะครับเราไม่ได้พาเจ้าของไปครับ
ครับครับท่านครับท่านท่านเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดินอย่างเงี้ยผมผมเห็นด้วยตาผมไม่ได้ลงพื้นที่ไปนะแต่ว่าเราเห็นเนี่ยภาพถ่ายทางอากาศนะฮะเห็นว่าพื้นที่สวยมาก แล้วติดอยู่กับถนนด้วยฮะ แบบนี้คือวินิจฉัยไม่ได้เลยนะครับว่าตกลงแล้วที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นมีเจ้าของหรือเปล่าครับ
เพราะเรายังไม่เรายังไม่ได้ดูอย่างนั้นนะครับถึงขั้นคือต้องไปรังวัดก่อนแล้วกลับมาถึงจะรู้ว่าตำแหน่งที่ถูกต้องมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ
ครับนั้นถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าต้องเข้าไปก่อนเนี่ยในโครงการบอกดีเนี่ยคือว่าต้องใช้เทคโนโลยีถูกต้องไหมฮะให้เจ้าของนะลงพื้นที่ไปแล้วก็วัดกับทางอากาศอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ไม่ไม่ถูกครับต้องลงพื้นที่ครับ
อ่าลงพื้นที่แล้วก็ต้องใช้สมาร์ทโฟนด้วยหรือเปล่าครับ
ต้องต้องนำ เจ้าหน้าที่รังวัดลงไปตรวจสอบในพื้นที่ครับ
เจ้าเจ้าของต้องใช้สมาร์ทโฟนด้วยไหมฮะโครงการบอกดินนะฮะ
ครับ เพราะอันนั้นอันนั้นบอกดินนะครับขั้นตอนแรกนะครับ
ครับครับ
พอเขาเขา เราตรวจสอบว่าตรงนี้เป็นที่ที่สามารถออกได้ไม่อยู่ในที่ดินของรัฐนะครับเราเรียกเขามานะครับเป็นคิวนะครับพอไปรังวัดก็ตรวจสอบพิสูจน์ว่า มันสามารถออกได้หรือไม่อันนี้กรณีพอเราวัดวัดกลับมานะครับปรากฏว่าไปทับของโฉนดที่ของบุคคลอื่นเราก็แจ้งให้ทราบว่าตรงนี้ไม่สามารถออกได้เรายังไม่ได้ออกอะไรให้เขานะครับ
อืม
แต่แต่ในเมื่อผู้ขอเขาเขายื่นมาเราก็ต้องไปตามสิทธิ์ที่เขาเขาแจ้งไว้ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดยังไม่ออกให้แล้วไปปักหมุดได้ยังไงฮะหรือว่าเขาไปทำอะไรพื้นที่ไปขุดรางนี้ได้ยังไงครับบุกรุกหรือเปล่าฮะอย่างนี้ฮะ
เป็นเป็นขั้นตอนแรกนะครับผู้ขอต้องนำรังวัดและปักหลักเขตนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะครับ
เอ่อไม่ค่ะประเด็นคือเรื่องของการขุดลำรางขึ้นมาใหม่อะค่ะหรือว่ามีการเข้าไปตัดต้นไม้แบบนี้ทางที่ดินมีการพิจารณาอย่างไรบ้างคะท่านคะ
อันอันนี้เราไม่เราเราเราไม่ได้เป็นคนตัดนะครับเป็นเจ้าของคนที่นำนะครับเราก็ไม่ทราบว่าใครตัดนะครับเราเพียงแต่ว่าเขานำไปเราก็ไปตรวจสอบนะครับ
เอาล่ะท่านอนันต์คะแบบนี้และกันเพื่อหาทางออกร่วมกันวันนี้สามารถฟันธงได้แล้วหรือยังว่าที่ดินแปลงที่เกิดปัญหานั่นคือที่ดินของคุณวิบูลย์หรือที่ดินของผู้ร้องที่มีการไปร้องขอคะ
ครับ
อ๋อเป็นที่ดินของคุณวิบูลย์เฉพาะแปลงแปลงที่มีโฉนดนะครับ มีหลักฐานชัดเจนนะครับพอเราไประวัดเรามาตรวจสอบเรามาลงระวางแล้วปรากฏว่าทับที่ดินที่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินนะครับเราก็แจ้งให้เขาทราบแล้วก็ให้เขายกเลิกนะครับ
ค่ะ
ครับถ้าเกิดว่ายืนยันว่าเป็นของคุณวิบูลย์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ